ใครมีความโสด เรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับลูกทุ่งสานฝันนั่นเองค่ะยังคงอยู่กับเราสามคนนะคะอ้อนพี่บ๊อบบี้แล้วก็น้องทัศน์นั่นเองนะคะเมื่อช่วงเอ่อเบรกที่แล้วเราก็ได้รู้ถึงที่มาที่ไปน้องทัศน์ไปแล้วล่ะนะคะ
ครับผม ครับครับ อ่าเรื่องประวัติสมัยวัยเด็กชอบศิลปินคนไหนเป็นพิเศษนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะนะคะ
แล้วก็หลาย ๆ อย่างการก้าวเข้ามาในวงการ
ถูกต้องแล้วมาถึงเบรกนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะถึงผลงานกันบ้างละกันนะคะผลงานล่าสุดนี้เป็นอัลบั้มแรกเลยใช่ไหมคะ
อาครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
ชื่ออัลบั้มว่าอะไรเอ่ย
กาสะเรายังคอยค่ะ
อืมชื่ออัลบั้มนี้เลยนะ
อืม
ค่ะใช่
คะ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พูดถึงเพลงแรกที่โปรโมทก่อนละกันค่ะ
เพลงแรกจะเป็นชื่ออัลบั้มนะคะ กาสะเรายังคอย
อืมเป็นเป็นเนื้อหาแนวยังไงครับ?
เนื้อเนื้อหา
เป็น เอ่อ เหมือนหนุ่มสาวที่เป็นแฟนกันน่ะค่ะ
ครับผม
แฟนผู้ชายคือเขาลงมาทำงานที่กรุงเทพ แล้วผู้หญิงก็เหมือน
อืม
เหมือนรอให้ผู้ชายกลับมานะ ผู้ชายสัญญาว่าจะไป เอ่อ เรียน เรียนต่อที่กรุงเทพ แล้วก็เรียนจบกลับมาจะกลับมาพัฒนาบ้านเรานะ อะไร
อ๋อ ก็คือเหมือนประมาณว่า ผู้หญิงยังรอคอยอยู่ที่บ้านนอก
ใช่ใช่
แล้วผู้ชายก็มาดำเนินชีวิตเพื่อสร้างอนาคต
ค่ะ
และกลับไปพัฒนาบ้านตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่
อืมนะคะแล้วสุดท้ายแล้วเขากลับมาหรือเปล่าเอ่ย
อืม
อันนั้นต้องติดตามค่ะว่ากลับ
ต้องติดตามต่อไป
อืม
มาไหม
นะคะ
คือตัวนี้มีเอ็ม
ใช่
วี แล้วด้วย
มีค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นเรื่องราวค่ะ แค่ซิงก์เฉย ๆ
อ๋อ แค่ซิง
ตอนนี้เราก็เขียนพล็อตอยู่
เขียน อ๋อ เขียนเส้นเรื่องอยู่ ประมาณนั้น
อืมนะคะเดี๋ยวถามหน่อยแล้วกันนะคะระยะเวลาในการทำอัลบั้มชุดนี้นานหรือเปล่าเอ่ย
เอ่อ ถ้า เสร็จตอนปีใหม่อะค่ะ
ก็คือปีนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือไล่มาประมาณ ห้าหก เดือนค่ะ ใช้เวลาทำน้อยมาก
เออเร็วนะเร็วเร็วเร็ว
เร็วเนาะเร็ว
ค่ะ
ห้าหกเดือนเองนะคะ
ใช่ ห้าหก เดือน
อือฮึนะคะเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตถามเพลงแล้วกันนอกจากเพลงนี้มีเพลงอะไรอีกหรือเปล่าเอ่ย
มีจากเมืองกรุงถึงบ้านนาค่ะ
จากเมืองกรุงถึงบ้านนา
ค่ะจะเป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่เหมือนลงมาตามหาฝันของตัวเองที่เมืองกรุง
อืม
มาทำงานเอย ทำงานด้วยเรียนด้วย แล้วก็มีความฝันอยากจะเป็นนักร้อง
ตอนนี้ปล่อยออกมาทั้งหมดกี่ซิงเกิลครับ
สาม ค่ะ ตอนนี้ปล่อย
แล้ว
ซิงเกิล
ออกมาสาม ซิงเกิล
มีเพลงไหนในอัลบั้มเนี่ยที่มีความรู้สึกว่าตรงกับชีวิตตัวเองบ้าง
เอ่อ เป็นเพลงที่พูดเมื่อกี้ค่ะ จากเมืองกรุงถึงบ้านนา
อา พูดนั้นลองเล่าให้ฟังสิครับ
คือทัศน์เข้ามาเอาเรื่องราวชีวิตของทัศน์นะ เพลงนี้คือแต่งออกมาจากเรื่องราวชีวิตจริงของทัศน์เลย
ค่ะ อ๋อชีวิตจริงเลย
อืม
ใช่
อือฮึ
คือทัศน์ตอนเด็กๆก็คือที่บ้านยากจนมาก
ค่ะ
ก็คือ
ครับ
แล้วแม่ก็จากที่ว่ายากจนอยู่แล้วนะคะ แม่ก็คือมาเสียไปตอนอายุ สิบสี่ กำลังเรียนอยู่
อ๋อค่ะ
มสอง ตอนนั้นคือตัดสินใจจะออกจากโรงเรียนเพื่อมาทำงาน
นี่คือตัวทัดเองเลย
ค่ะ ใช่ตัวทัศน์เอง พอมาทำงานสักพักหนึ่งเหมือนอาการแม่มันเริ่มแย่ลงอะค่ะ เริ่มทรุดลง ก็เลย
อืม
อ่า อาจารย์ก็เลยบอกว่าทัดกลับมาเรียนเถอะ เงินเราหาทำงานแค่ขายแรงงานนะคะ เงินเดือน สี่พันห้าร้อย มันไม่พอหรอก เดี๋ยว
อืม
ทางครูบาอาจารย์เขาจะช่วยช่วยหาทุนช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยกลับมาเรียน พอกลับมาเรียนสักพักหนึ่งก็คือแม่ก็เสียไปแล้ว
อ๋อ
โอ้
แต่ว่าเอ่อ
นานหรือยังเอ่ย
นานแล้วค่ะ ตั้งแต่อายุสิบสี่แม่เสียไปตั้งแต่อายุสิบสี่
ยี่สิบสี่ตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบห้านะครับก็
ยังไม่ถึงยี่สิบกว่า
อ๋อยังยัง
แล้วก็เอ่อ
<laughs>
พอแม่เสียไปก็คือเหมือน อ่ะ อยากจะเรียนให้จบมสามก่อนละกัน ไหนๆก็
ครับผม
ให้มันจบมสามก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่
ค่ะ
เรียกเรียกว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่เหมือนเป็นกำลังใจให้เด็กๆหลายคนในต่างจังหวัดเพื่อสู้ชีวิตเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
อืมนะคะแล้วใครเป็นคนแต่งคะคำร้องทำนองในเพลงนี้
อืม
เป็นอาจารย์ที่ก็แต่งเพลงให้ศิลปินหลายท่านเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคือยังโนเนมอยู่ยังไม่มีชื่อเสียง
อืม
อาจารย์ทิวไม้ชายทุ่งค่ะ
อืมครับผมถ้าถามเนี่ยถามเรื่องอาจารย์คำเกิงนิดนึงรู้จักอาจารย์คำเกิงเป็นส่วนตัวไหมครับ
อืม
โดยส่วนตัวแล้วไม่ ไม่ค่อยรู้จักค่ะ
ไม่ค่อยรู้จัก
เพราะว่า พี่เขาจะรู้จักมากกว่าพี่คนที่พามาเขาจะเป็นลูกหลาน
อืม
เป็นลูกหลานของคุณพ่อคำเกิง
อืม
ทัดก็คือเหมือนเห็นเขาตอน ตอนเป็นเด็กอะค่ะ จะไปชอบไปแอบดูเวลาพ่อเขาซ้อมวงให้ให้กับ
อื ม
เอ่อ ลูกน้องในทีมงานในวง
มีความรู้สึกไงบ้างกับตัวอาจารย์ท่านคำเกิงมีความรู้สึกยังไง
เอ่อ ทัด ทัดชอบนะ ทัด เรียกว่าอะไรล่ะ
เรียกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่
ที่เรานับถือ ที่เราเคารพนับถือ
อืม
แล้วก็ชื่นชอบผลงานเพลงของคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว คือถ้ามีชุดสองก็คืออยากจะได้เพลงเก่าๆของคุณพ่อค่ะเพลงเก่าๆนะ
อ
อยากจะเอาเพลงชุดสองเพลงเก่าๆ
ื มเคยได้คุยกับอาจารย์เขาบ้างยังครับ
เอ่อ โดยส่วนตัวแล้วยัง ยัง ยังไม่ได้ ไม่ ไม่ค่อยได้คุยค่ะ จะเป็นพี่
อืม
พี่เขาคุยมากกว่า
ค่ะตอนนี้หลายๆท่านก็ทราบว่าอาจารย์คำเกิ่งกำลังป่วยอยู่นะคะเดี๋ยวให้น้องทัศน์เนี่ยให้กำลังใจอะไรสักนิดนึงกับอาจารย์คำเกิ่งสักหน่อยหนึ่งแล้วกันค่ะ
อืม ใช่
ก็ทัดเองก็เหมือนเป็นลูกศิษย์ลูกหาคนหนึ่งอะนะคะ ก็คือเราก็นับถือคุณพ่อเหมือนเป็นเหมือนอาจารย์อีกท่านหนึ่ง
ครับผม
ก็ขอให้คุณพ่อกลับมามีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่ตอนนี้ก็คือคุณพ่อเป็นโรคมะเร็งเนาะ
อืมค่ะ
อืมใช่ครับ
ก็ขอให้คุณพ่อหายเร็วๆ แล้วก็มีกำลังใจขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วก็พวกเราเอ่อทั้งทีมงานแล้วก็น้องทัศน์ก็ให้กำลังใจอ่าคุณครูคำเกิ่งด้วย
ครับผม
นะคะอ่ะมาเจาะในเรื่องราวของอัลบั้มกันต่อแล้วกันค่ะปล่อยออกมาสามเพลงด้วยกัน
ตอนนี้เรารู้ไปสองแล้ว
รู้ไปสองแล้วอีกหนึ่งอีกหนึ่งเพลง
อีกหนึ่งเพลง
ไม่ค่อยเข้ากับบรรยากาศเลยนะอีกหนึ่งเพลงลมหนาวสาวคอยค่ะ
อีกหนึ่งเพลง
ลมหนาวสาวคอยนะคะประมาณไหนคะเนื้อหาเพลงนี้
ลมหนาวสาวคอย
ก็คล้ายๆกัน <laughs> จะเรียกว่าอะไรล่ะ
คล้ายๆกัน
เป็นเนื้อหาของหนุ่มสาว
อืม
เหมือน เหมือน เหมือนมันยังคอย เหมือน เหมือนเดิมค่ะ
อืมอืม
เหมือนคงเขาสัญญากันเหมือนเดิม
อ๋อสรุปว่าเอางี้สรุปทั้งอัลบั้มเนี่ยแนวเพลงของ
อ๋อ อือหือ
น้องทัศน์เนี่ยเป็นแนวแบบไหนครับ
เอ่อ
ให้กำลังใจหรือว่าเป็น
ให้กำลังใจ เป็นอารมณ์เหงา
เออสาวเหมือนกับว่าสาวคนหนึ่งที่รอคอยอะไรบางอย่างหรือใครสักคน
อืม
ๆใช่
หนึ่งแล้วรู้สึกเหงาอะไร
ครับ
ใช่
ประมาณนี้นะคะ
จะถ่ายทอดออกมาแนวประมาณ
อ
อืม นะคะแล้ว
ืม
สาม เพลงนี้ค่ะ น้องทัศน์เพลงไหนที่รู้สึกว่า โอ๊ย ร้องยากจังเลยอะ
กาสะเลายังคอย
ร้องมันยากตรงไหนอะ
ยากช่วงไหนอ่ะลองสักแบบสักช่วง
อืม
อ
ลองเล่าให้ฟังก็ได้ช่วงไหืนท่อนไหนอ่ะ
มเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มัน ตอนแรกมันเหมือนจะไม่ยากอะค่ะพอเราจะมีปัญหาเวลาขึ้นเวที
ค่ะ อ๋อ ทำไมอะ
ยังไงครับลองเล่าเล่าให้ฟัง
ก็เหมือนตอนที่เราร้อง เราไม่มีทักษะการร้องเพลง เราไม่มีความรู้ทางด้านนี้มาก่อน
ครับ
ตอนที่เราไปใส่เสียงครั้งแรก เขาบอกว่า "อะ น้องทัศน์เอาเต็มที่เลยนะ" เราก็นึกว่าเต็มที่
ครับ
เต็มที่ของเราประมาณไหนเรายังไม่รู้
อืมอือฮึๆ
อืม
เราก็เลยร้อง ร้องใส่ไป ก็คือพอออกมาปุ๊บ กลายเป็นว่า เหมือนเวลาเราไปร้องบนเวทีอะ เสียงเรามันไม่ถึง
อ๋อ
อื ม
เหมือนเราร้องสูงกว่า เราร้องสูงกว่าระดับเสียงของเราตอนที่เราใส่เสียงไป
แล้วมีปัญหาในส่วนของการขึ้นเวที
ค่ะใช่
คอนเสิร์ตร้องสดนั่นเองใช่ไหม
ร้องสดใช่
แล้วก็จะมาปรับเปลี่ยนคีย์กันหรือเปล่าเอ่ย
ครับ
ตอนนี้ก็คือได้มาปรับเปลี่ยนคีย์ แล้วก็เปลี่ยนวิธีการร้องใหม่
อ๋
อื
เป็นสไตล์การ
อ
ม
ร้องใหม่
อืม นะคะ
คือต้องปรับทั้งเรื่องดนตรีแล้วก็ตัวเราเองด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ปรับแค่คีย์ ปรับคีย์ลงมา ดนตรียังเหมือนเดิมทุกอย่าง ปรับลดคีย์เฉย ๆ ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มาเปลี่ยนวิธีการร้องใหม่
อืม
ค่ะ แล้ว เอ่อ ในส่วนของการมีส่วนร่วมล่ะนะคะ น้องทัศน์มีส่วนร่วมอย่างไรกับอัลบั้มชุดนี้บ้างเอ่ย
เอ่อ เป็นคน เอ่อ คิดคอนเซปต์เพลงเอง
คิดคอนเซปต์เพลงทั้ง สาม เพลงเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ คือเราชอบแนวเพลงประมาณนี้
อืม
เราชอบแนวเพลง
อ๋อ
หมอลำ อยากได้ ได้เนื้อหาที่มันเป็นบ้าน ๆ เหมือนเราฟังแล้วเรารู้สึกเหมือนเราคิดถึงบ้าน เหมือนเราได้ ได้บรรยากาศท้องทุ่งนาประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของอัลบั้มเนี่ยก็ออกมาจากตัวเราจริงๆเลยด้วยนะคะ
อืม
อืม แล้วก็
คือประมาณว่านักแต่งเพลงเนี่ยก่อนที่เขาจะแต่งเขาก็ต้องมาคุยกับทัศน์ก่อนใช่ไหมว่า
ค่ะคุยก่อน
ชีวิตทัศน์เป็นยังไงเป็นคนแบบไหนสไตล์แบบไหนการแต่งตัวแบบไหนทุกอย่างเลย
ค่ะ ทุกอย่างค่ะ
แล้วก็เขาก็เอาไปเขียนเพลงออกมา
ค่ะ ใช่
ค่ะเอาล่ะนะคะ
อือหือ
และนี่คือเรื่องราวนะคะของผลงานเพลงของน้องทัศน์เขานะคะ เดี๋ยวเบรกหน้าสุดท้ายแล้วพี่บ๊อบ
ครับ
เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องหัวใจกันบ้างส่วนตัวนิดนึง
หัวใจ เรื่องเรียนหลายๆเรื่องนะครับปัจจุบันนี้มีอะไรทำนอกจากร้องเพลงไหมหลายๆอย่าง
เออแล้วอนาคตจะอะไรยังไงต่อ อยากรู้ไหมคะพี่บ๊อบ
แล้วก็รู้อยากรู้เรื่องว่าอยากมีชอบหนุ่มแบบไหนด้วยหลายอย่างอะ
แสดงว่าอยากรู้ใช่ไหม
แม้แต่ตากล้องก็ยังอยากรู้เลยน่ะยืนยิ้มกุ้มกิ่มเลยน่ะ
ถ้าคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากรู้นะ หนุ่มๆคนไหนที่อยากจะติดตามนะ อยากจะบอกว่าห้ามพลาดช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อกับลูกทุ่งสานฝันพักสักครู่ค่ะ
<laughs> ครับ ครับผม
ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
มีคนอีกมากมายที่รักเรา คอยห่วงใยเวลาที่ใจเราอ่อนแอ คอยเป็นเพื่อนคุยและคอย take care แต่ใจจริงๆมันเหงาเหลือเกิน เพราะคนที่เรารักไม่เข้าใจ ส่อแววตาห่างเหินไม่เหมือนเคย ห่างออกไปทุกทีเริ่มใช้ท่าทีเฉยเมยไม่เหมือนคนที่เคยรักกัน อาจจะมีคนรักมากมาย และดูเหมือนว่าฉันสุขใจทุกเวลา อาจจะมีบางคนอิจฉา แต่อย่าเลยใครไม่เป็นไม่รู้ อยากให้รู้ว่าใจดวงนี้มันเหงา เมื่อคนรักเราเริ่มทำตัวเหินห่าง เหมือนว่ามีคนรักแต่ความจริงแล้วใครจะรู้ว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เลย อาจจะมีคนรักมากมาย และดูเหมือนว่าฉันสุขใจทุกเวลา อาจจะมีบางคนอิจฉา แต่อย่า เลยใครไม่เป็นไม่รู้ อยากให้รู้ว่าใจตรงนี้มันเหงา เมื่อคนรักเราเริ่มทำตัวเหินห่าง เหมือนว่ามีคนรักแต่ความจริงแล้วใครจะรู้ว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ เลย มีคนอีกมากมายที่รักฉัน และดูเหมือนว่าฉันไม่เหงา อะไร แต่ความจริงแล้วฉันนั้นอยากให้เธอเข้าใจ ว่าสิ่งที่ฉันต้องการคือรักจากเธอ ว่าสิ่งที่ฉัน ต้องการคือรักจากเธอ
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้ถือใบอนุญาตประกอบการธุรกิจนำเที่ยวเลขที่ หนึ่งสองทับศูนย์หนึ่งเก้าสามศูนย์ ขอนำทุกท่านร่วมเดินทางทัวร์ทั่วไทยกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เที่ยวสนุกอิ่มบุญได้ภายในวันเดียว สักการะเทพมังกรสามส่วนสามจังหวัดภายในวันเดียว ที่จะพาคุณเดินทางไปตามหาตำนานเทพเจ้ามังกรอันศักดิ์สิทธิ์สามจังหวัด จากกรุงเทพผ่านฉะเชิงเทราสิ้นสุดที่จันทบุรี กินลมชมวังฟังเสียงคลื่น เริงรื่นสามพันนาม กับการเดินทางที่จะพาคุณไปยังสถานที่ที่รวบรวมความรัก ความหวังในสมัยรัชกาลที่ หก กับพระราชนิเวศมฤคทายวัน อิ่มอร่อยจับจ่ายซื้อของที่ตลาดน้ำหัวหินสามพันนาม และปิดท้ายพักผ่อนในบรรยากาศสบายริมทะเลหัวหินที่หาดสวนสนประดิพัทธ์ สักการะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระพิฆเนศใหญ่ที่สุดในโลกสามปาง ปางยืน เทวสถานอุทยานพระพิฆเนศ ปางเสวยสุข ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ปิดท้ายร่วมขอพรกับพระพิฆเนศปางนั่ง อุทยานพระพิฆเนศจังหวัดนครนายก ไหว้พระเข้าวัดดังฝั่งธนกับการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์สมัยกรุงธนบุรี ร่วมไหว้พระขอพร เสริมมงคลโชคลาภเพื่อเป็นแสงเทียนนำทางในการดำเนินชีวิตกับเก้าวัดดังฝั่งธนบุรี ทุกเส้นทางของการเดินทางกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดเรามีบริการรถบัสปรับอากาศทั้งขนาดกลางและรถบัสปรับอากาศขนาดใหญ่รวมไปถึงยังมีบริการรถตู้ปรับอากาศ วี ไอ พี ทุกขนาดพร้อมทั้งยังมีประกันอุบัติเหตุให้สำหรับทุกที่นั่งอีกด้วย สนใจร่วมเดินทางท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะติดต่อเราบริษัทคนธนบุรีจำกัดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ ชัยภูมิ ที่สุดของแผ่นดิน
ชมความงามสะพรั่งของทุ่งดอกกระเจียวสีขาวและชมพู
พลาดไม่ได้จุดชมวิวถ่ายภาพที่โด่งดังทั่วโลก ความสวยที่ทำให้คุณสุขและเสียวสุดๆ ผาหำโหด
หรรษา ลันละลันลา กระโดดลงน้ำให้ฉ่ำใจที่น้ำตกไทรทอง ออกไปกอดฟ้ากอดน้ำ วันเดียวเที่ยวหนำใจ ไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด
สำรองบัตรได้เลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับสมาชิก และ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับบุคคลทั่วไป สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ ไป
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
เอาละค่ะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าน้องทัศน์เนี่ยนะคะก็ได้จากบ้านมาจากคุณพ่อมาอยู่กรุงเทพนะคะเอ่อเพื่อมาทำงานแล้วก็มาเรียนหนังสือด้วยนะคะถ้าตอนนี้เนี่ยคุณพ่อกำลังดูอยู่น้องทัศน์มีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อตอนนี้บ้างเอ่ย
ครับผม
ค่ะ อยากจะบอกคุณพ่อว่าขอบคุณมากที่ให้ความไว้วางใจลูกสาวคนนี้มาโดยตลอด แล้วก็ให้กำลังใจลูกคนนี้มาตลอด เวลาที่ท้อ เวลาที่ไม่มีแรงกายแรงใจจะทำงาน เวลานึกถึงหน้าพ่อแล้วคือมีกำลังใจขึ้นมา
ค่ะ
ทุกวันนี้ที่ทำอยู่ก็อยากจะบอกว่าทำเพื่อพ่อแล้วก็ทุกๆคนในครอบครัวค่ะ อยากจะบอกว่าหนูรักพ่อมากค่ะ
ครับปกตินี่มีโอกาสโทรคุยกับคุณพ่อบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
เวลาเคยไหมครับเวลาทำงานไปเรียนหนังสือไปเหมือนทุกอย่างทั้งทำงานด้วยมีความเครียดเกิดขึ้นเคยมีไหมครับ
เคยมีค่ะ
มีที่ปรึกษาคนใดเป็นพิเศษบ้างเวลาเราเครียด
เพื่อนค่ะ จะเป็นเพื่อน
เพื่อน
คุยกับเพื่อนมากกว่า
อื ม
เพราะว่าบางทีเรื่อง เรื่องไหนที่มันทุกข์ที่มันหนักๆเลย จะไม่อยากให้คุณพ่อได้รับรู้
ครับ
นะคะ
ไม่อยากให้ท่านไม่สบายใจ
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นลูกที่กตัญญูทำเพื่อครอบครัวด้วยนะคะเอาล่ะมาถึงช่วงนี้ช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะน้องทัศน์ก็ได้ฝากไปแล้วด้วยนะคะเอ่อถึงเรื่องราวของผลงานยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยสนับสนุนนะคะเอ่อนักร้องเสียงดีนะคะแล้วก็สวยด้วยนะคะถูกต้องนะคะวันนี้เนี่ยทางรายการของเราลูกทุ่งลูกทุ่งสานฝันก็ต้องขอขอบคุณน้องทัศน์ทัศพรมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยมาเยี่ยมเยียนที่ลูกทุ่งสานฝันของเราเป็นว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าหากว่ามีผลงานเออแวะเวียนมาได้นะคะ
ครับ สวยครับ ครับ ว่างๆมาเยี่ยมอีก อืม
ด้วยความยินดีเลยค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะเอาล่ะแล้วก็มาถึงช่วงท้ายของลูกทุ่งสานฝันแล้วล่ะค่ะนะคะเราทั้งสามคนไม่ว่าจะเป็นพี่บ๊อบบี้อ้อแล้วก็น้องทัศพรก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะคะยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ
ครั้งหน้าดูซิว่าศิลปินท่านไหนจะมาเยี่ยมเยียนเราอีก
ค่ะวันนี้เราทั้งสามคนไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยืนมองรถไฟ ที่แล่นไป จนลับตา ส่งอายที่ชานชลาโบกมืออำลาเห็นแววตาสาวอายไปเมืองกรุงย่านลืมทุ่งดอกกาสะเลา อย่าลืมพลเทียงนาเก่าที่สองเฮาเคยนั่งเคียงกัน เห็นหมอนรถไฟ เรียงรายเป็นท่อนท่อน ย่านใจอายถูกตัดตอนเหมือนหมอนรถไฟที่วางเรียงนั้น อายไปเรียนต่ออย่าได้ท้อให้อายขยัน เรียนจบอย่าลืมแล้วกันถึงฟังฝันให้คืนบ้านเฮา น้องจะคอย คอยอายเรียนจบลบมาพร้อมกับใบปริญญา มาพัฒนาบ้านเก่า อย่าหลงสาวงามแถวสยามจนลืมคำเบา ใต้ต้นกาสะเลา มีใครนั่งเหงา นั่งคอยสถานีรถไฟ มีใครใจลอยคอยเฝ้า แต่อายบ่มีแม่เงานั่งซึมกอดเข่าน้ำตาร่วงพลอย หรือบัณฑิตใหม่ถูกดึงใจจากสาวเอวลอยต้นกาสะเลาเงาง้อยน้องยืนใจลอย คอยอายคืนนา